ความรู้ทางด้านระบบการวัดทางวิศวกรรม ระบบการวัดทางวิศวกรรมเกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมข้อมูลจากสภาพแวดล้อมหรือเครื่องจักรเพื่อวิเคราะห์และนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงระบบหรือการควบคุม กระบวนการวัดประกอบด้วยหลายส่วนที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำและถูกต้อง ค่าความผิดพลาดของระบบการวัด ค่าความผิดพลาดของระบบการวัด Measurement Error คือความแตกต่างระหว่างค่าที่วัดได้จากการทดลองหรือการวัดกับค่าจริงที่แท้จริง True Value ของปริมาณที่เราต้องการวัด ค่าความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นจากปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดของเครื่องมือวัด สภาพแวดล้อมในการวัด หรือความไม่แม่นยำของกระบวนการวัดเอง ค่าความผิดพลาดของ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลัก 1. ความผิดพลาดเชิงระบบ Systematic Error เป็นค่าความผิดพลาดที่มีแนวโน้มเกิดซ้ำในลักษณะเดียวกันตลอดการวัด เช่น เครื่องมือวัดที่ไม่ได้สอบเทียบ การวัดที่มีการเบี่ยงเบนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง สามารถแก้ไขหรือชดเชยได้โดยการปรับปรุงเครื่องมือหรือกระบวนการ 2. ความผิดพลาดแบบสุ่ม Random Error เป็นค่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแบบไม่เป็นระบบและไม่สามารถคาดการณ์ได้ เป็นผลมาจากปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือความสั่นสะเทือน ลดลงได้โดยการทำซ้ำหลายครั้งและหาค่าเฉลี่ย การลดค่าความผิดพลาดของระบบการวัดมักทำการสอบเทียบเครื่องมือและพิจารณาสภาวะการวัดให้ละเอียดเพื่อได้ค่าแม่นยำที่สุด ส่วนประกอบของระบบการวัด 1. ตัวแปรที่วัดได้ Measure Variable สิ่งที่เราต้องการวัด เช่น อุณหภูมิ ความดัน ความเร็ว แรง 2. เซ็นเซอร์ ตัวแปรที่ถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าหรือสัญญาณที่เครื่องมือสามารถรับได้ เช่น เซ็นเซอร์อุณหภูมิหรือเซ็นเซอร์แรงดัน 3. ตัวแปลงสัญญาณ Transducer แปลงสัญญาณจากเซ็นเซอร์ให้เป็นสัญญาณที่เหมาะกับการวัด เช่น สัญญาณไฟฟ้าหรือสัญญาณดิจิตอล 4. ตัวบันทึกแสดงผล Recorder Display ส่วนที่รับข้อมูลและแสดงผลข้อมูลออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เช่น หน้าจอดิจิตอลหรือกราฟ 5. ระบบการควบคุม Control System ถ้ามีการควบคุม อุปกรณ์นี้จะใช้ข้อมูลจากระบบการวัดเพื่อตัดสินในการปรับเปลี่ยนระบบ เช่น การควบคุมอุณหภูมิในโรงงาน ตัวอย่างการทำงานระบบการวัดพื้นฐานที่สนใจ ระบบวัดอุณหภูมิในเครื่องปรับอากาศ 1 เซ็นเซอร์อุณหภูมิจะตรวจจับอุณหภูมิของห้อง 2 ข้อมูลอุณหภูมิจะถูกส่งไปยังหน่วยประมวลผล 3 หน่วยประมวลผลจะเปรียบเทียบค่าที่ตั้งไว้และส่งคำสั่งไปยังเครื่องปรับอากาศให้ทำงานตามความต้องการ เช่น เพิ่มหรือลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ค่ากระจายตัวข้อมูล ค่ากระจายตัวของข้อมูลคือการวัดค่าของข้อมูลที่วัดได้แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด การวัดนี้สำคัญในการประเมินความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของระบบการวัด โดยสามารถวัดด้วยทางสถิติ เช่น 1 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน Standard Deviation บ่งบอกถึงความแปรปรวนของข้อมูลว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดจากค่าเฉลี่ย 2 ความแปรปรวน Variance เป็นการวัดการกระจายตัวโดยรวมของข้อมูล
ความไม่แน่นอนของระบบการวัด ความไม่แน่นอนของระบบการวัดเป็นการบ่งบอกถึงระดับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในกระบวนการวัด ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากข้อจำกัดของอุปกรณ์ที่ใช้วัด หรือสภาวะแวดล้อมภายนอก ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลัก 1. ความไม่แน่นอนแบบสุ่ม เกิดจากการกระจายตัวของข้อมูลที่ไม่มีรูปแบบชัดเจน 2. ความไม่แน่นอนของระบบ ความไม่แน่นอนแบบระบบ เกิดจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เช่น อุปกรณ์ที่ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอย่างถูกต้อง หลักการทำงาน PIR Motion sensor นะครับ เครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหว PIR มาใน 2 ประเภท เซ็นเซอร์อินฟราเรดความร้อน เซ็นเซอร์อินฟราเรดความร้อน หรือเซ็นเซอร์อินฟราเรดแบบไพโรอิเล็กทริก ใช้อินฟราเรดเป็นแหล่งความร้อนในการตรวจจับวัตถุ ความไวของมันเป็นอิสระจากความยาวคลื่น เวลาในการตรวจจับและความเร็วในการตอบสนองช้า ควอนตัมอินฟราเรดเซนเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ควอนตัมตรวจจับโฟตอนขึ้นอยู่กับความยาวคลื่น และมีความรู้สึกไวกว่าพวกที่รู้สึกร้อน เซ็นเซอร์เหล่านี้ตรวจจับและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ต้องการความเย็นบ่อยครั้งเพื่อทำการวัดที่แม่นยำ คุณลักษณะของเซ็นเซอร์นะครับ ทำงานในช่วงแรงดัน 5-20 โวลต์ ตั้งเวลาการหน่วงได้ประมาณ 5-200 วินาที ตั้งระยะความไวในการตอบสนองต่ำสุดประมาณ 3 เมตรครับ สูงสุด 5-7 เมตร ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ใช้กระแสไฟฟ้า standby ประมาณ 65 ไมโครแอมป์ ระยะตอบสนองประมาณ 5-7 เมตร โดยมีลักษณะการตอบสนองเป็นรูปโคน Output ให้แรงดันขณะพบความเคลื่อนไหว 3.3 โวลต์ ซึ่งสามารถใช้เป็นสัญญาณในการสั่งทรานซิสเตอร์ให้นำกระแสเพื่อขับโหลดต่างๆ ต่อไป เช่น ขับรีเลย์เพื่อควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น สเปคของเซ็นเซอร์ PIR นะครับ 1. Working Voltage ส่วนใหญ่ทำงานที่แรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ 3 โวลต์ถึง 12 โวลต์ บางรุ่นอาจจะ 5 โวลต์หรือ 24 โวลต์ 2. Detection Range โดยทั่วไปอยู่ประมาณ 5-12 เมตร ขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์หรือสภาพแวดล้อมครับ 3. Detection Angle มักมีมุมมองตรวจจับประมาณ 110 องศาถึง 180 องศา 4. Output Type สัญญาณ Output เป็นสัญญาณดิจิตอล เช่น OV และ 3.3 โวลต์ และหรือ 5 โวลต์ 5. Time Delay เวลาหน่วงก่อนที่เซ็นเซอร์จะหยุดสัญญาณ Output โดยทั่วไปปรับได้ตั้งแต่ 5 วินาทีถึง 5 นาที 6. Sensitivity ปรับได้ตามความต้องการ ปกติขึ้นอยู่กับการออกแบบของวงจร 7. Temperature Range ส่วนใหญ่ทำงานได้ดีที่อุณหภูมิระหว่าง -20 องศาถึง 50 องศา 8. Current Consumption ค่าการใช้กระแสไฟฟ้ามักต่ำ โดยประมาณ 10 ถึง 100 ค่า Random Error ของเซ็นเซอร์นะครับ ค่า Random Error มักจะเกี่ยวข้องกับความไวต่อการตรวจจับ และการตอบสนองต่อสิ่งรบกวนภายนอก เช่น ความร้อนจากแสงแดดหรืออุณหภูมิสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งสามารถส่งผลให้เกิดการตรวจจับผิดพลาด หรือไม่ตรวจจับได้ในการใช้งานจริง ค่า Random Error ของ PIR Motion Sensor มักขึ้นกับปัจจัยดังนี้ 1. อุณหภูมิและความชื้นในสภาพแวดล้อม อุณหภูมิสูง หรือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่รวดเร็ว สามารถส่งผลต่อการทำงานของเซ็นเซอร์ 2. สัญญาณรบกวนจากแสงอินฟราเรดอื่น ๆ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ หรือความร้อนจากเครื่องใช้ไฟฟ้า 3. การเคลื่อนไหวของวัตถุอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เป้าหมาย เช่น สัตว์เลี้ยง หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุร้อนในบริเวณที่เซ็นเซอร์ติดตั้ง เพื่อลด Random Error อาจมีการออกแบบวงจรเพิ่มเติม เช่น วงจรกรองสัญญาณ หรือการตั้งค่า Sensitivity และ Delay ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ขั้นตอนการต่อวงจรนะครับ Arduino Uno R3 ครับ ต่อกับหลอดไฟ LED ขาที่ 2 ต่อกับ LED 1 ครับผม Arduino Uno R3 ต่อกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ PIR Infrared ขาที่ 8 ครับ ต่อกับ out 5 โวลต์ต่อกับ VCC ครับ GND ต่อกับ GND ครับ Sensor Transducer เท่ากับ PIR Motion ครับ Signal Conditioning เท่ากับ PIR Motion Output State เท่ากับไฟติดเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวครับ Feedback Control เท่ากับ Arduino ครับ
ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดเพื่อใช้งานเซ็นเซอร์นะคะ โค้ดนะคะ val เท่ากับ Digital Read วงเล็บ Digital Pin ใช้อ่านค่าสัญญาณดิจิตอลที่ขา 8 ที่ต่อกับเซ็นเซอร์ if วงเล็บ val เท่ากับเท่ากับ 0 ค่าเป็น 0 ตรวจจับเจอวัตถุ สั่งให้ไฟ LED ติด Digital Write วงเล็บ Red Pin High สั่งให้ LED ติดสว่าง Digital Write Red Pin Low สั่งให้ LED ดับ วิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ จะส่งค่าสัญญาณดิจิตอลโลจิก 0 มาให้ Arduino Arduino จะสั่งให้หลอดไฟ LED ติดดังรูปค่ะ 2. เมื่อเซ็นเซอร์ไม่ตรวจเจอความเคลื่อนไหว หลอดไฟก็จะไม่ติดดังรูปค่ะ การประยุกต์การใช้งานทางวิศวกรรมนะคะ 1. ระบบรักษาความปลอดภัยและสัญญาณเตือนภัย เช่น ตรวจจับคนที่เข้ามาในพื้นที่หวงห้าม 2. ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ 3. ระบบควบคุมในอาคารอัจฉริยะ เช่น เปิดปิดเครื่องปรับอากาศเมื่อมีคนอยู่ในห้องค่ะ ต่อไปเป็นคลิปวิดีโอการใช้งานเซ็นเซอร์นะคะ